ครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของสวนกุหลาบ บุกจากขวาไปซ้ายครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกร่วมเกมก่อนนะครับ บอลทุ่มครับสวนกุหลาบ วัดสุทธิพยายามจะกดดันแล้วตรงนี้ได้มาวัดสุทธิในกรอบเขตโทษล็อกแต่ว่ายังหาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับคืนกลับมาแล้วได้ซัดตรงนี้ติดบล็อก แล้ว ยิงอีกทีนึงก็ไม่เข้ากรอบครับโอกาสของวัดสุทธิวรารามตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับบอลของวัดสุทธิครับ ขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้ว พยายามจะเปิดเข้ามายังติดครับ มาอีกทีหนึ่ง ลองลุยมาปีกซ้ายปาดกลับเข้ามาตรงนี้ยังเคลียร์ได้ ซัดอีกทีหนึ่งยังเซฟได้ครับผู้รักษาประตูของสวนกุหลาบ จังหวะนี้เซฟได้สวยเลยครับ ได้โอกาส ในช่วงต้นเกมสองครั้งแล้วนะครับทางฝั่งของวัดสุทธิวรารามครับ เตะมุมเล่นสั้นมา เปิดติดบล็อกแล้วอ้าวบอลตกมาตรงนี้ได้โหม่งแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามขึ้นนำสวนกุหลาบแล้วครับ โอ้โหจากหมายเลขสิบเก้าครับทางด้านของพิทักษ์แสนรีครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ฉลบครับ แล้วขึ้นหม่งไม่ถึงบอลตกพื้นมีสปินแล้วถอยมาหม่งเรียบร้อยเลยครับ ดูอีกทีครับ โอ้พิทักษ์แสนรีครับได้ ต้องบอกว่า ส้มหล่น ลูกเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับโอ้โหหม่งแล้วมันย้อยข้ามมือของธนกิจ จงช่วยวงนะครับ บอลของวัดสุทธิขึ้นมาก็ตรงนี้โดนเคลียร์ออกมาครับ กระแทกกันผู้ตัดสิน ไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วทะลุช่องมาโอกาสนี้ของ โยฮันแต่ว่าก็โดนจับล้ำหน้าไปครับ สั้นๆมา ให้แล้ว ลาก แตะหนีแล้วเปิดข้ามมาเสาสอง เข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหเหมือนจะเปิดข้ามแต่ว่ากลายเป็นเข้าครับ เจ้าตัวเหมือนจะยังงงงอยู่เลยครับทางด้านของพิพัฒน์สวดีครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะเล่นเตะมุมสั้นมานะครับ คืนกลับมาแล้ว ล็อกหนีอีกทีหนึ่งแล้วเปิดเนี่ย บอลเหมือนฉลับแต่ว่า เข้าประตูไปเลยครับ ดูอีกทีครับ นี่ครับจากเตะมุมสั้นนะครับ แล้วเปิด เข้าประตูไปเลยครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามครับ เปลี่ยนออกมาทางฝั่งซ้ายครับทางด้านของสวนกุหลาบ ลากขึ้นมาเองแล้วไหลต่อทางด้านซ้ายจับแล้วตอกส้นให้ตรงนี้เติมขึ้นมาสวยครับ สุดเส้นหากกลับเข้ามาแต่ว่าตรงนี้ยิง ติดเซฟครับ อ่าครับตัดบอลกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับจะให้ที่ธินพัฒน์แต่ว่าติด แล้ว บอลของวัดสุทธิวราราม ทะลุช่องมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าข้างในปาดมาแล้วเอาถึงไหมถึงแล้วได้ยิงโอ้โหจ่อๆแบบนี้ไม่เหลือครับ สามศูนย์ ครับทางด้านของวัดสุทธิวราราม เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับทางด้านของ โยฮันมือโปกูครับ ดูภาพช้าครับ เนี่ยทะลุช่องมาครับแล้วตรงนี้ไม่มีธงล้ำหน้านะครับ แล้วปาดเข้ามาจังหวะแรกจับแล้วโอ้โหมันงึกงักงึกงักก็กลายเป็นมาเข้าทางของโยฮันแล้วกดเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับบอลของวัดสุทธิวรารามตอนนี้ สามศูนย์ ไปแล้วครับ บอลขึ้นทางขวาครับ ย้อนกลับมาอืมวนหนีสวยครับเทิร์นหนีแล้วตรงนี้โดนดึงไว้นิดนึงผู้ตัดสินให้เล่นต่อในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ บางทีหาเบอร์ไม่เจอ <laughs> ในรายชื่อนี่โอ้โห เปิดเข้ามาครับเตะโมโหสุธิมงแล้ว บอลในกรอบเขตโทษแก้ออกมาครับสวนกุหลาบ สวนกลับแล้วครับข้างหน้า ยังให้ไม่ได้ทะลุช่องมา เบิ้ลจังหวะเดียว บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านของปุญญพัฒน์ อ่าพลิกหนีได้ครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามแล้วจ่ายทะลุช่องมาดีลูกนี้แล้ว สี่ศูนย์ ครับ เป็นทางด้านของหมายเลขสิบสี่ครับณัฐวุฒิจันทรโชตินะครับ ทำประตูที่สี่ให้สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ไอ้ทางทางวัดสุทธิวรารามครับขออภัย ดูภาพช้าครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ พลิกหนีสวยทีเดียวครับทางด้านของวชิรวิทย์อาวรครับแล้วทะลุช่องมาเนี่ย ไม่ล้ำหน้าแล้วจิ้มเบาๆปลายเท้าแต่ว่า โอ้น้ำหนัก ถึงพอดีแล้วก็ทิศทางได้ครับ ดูอีกทีครับ ต้องชมตั้งแต่จังหวะพลิกตรงนี้เลยครับของ วชิรวิทย์อาวรครับแล้วเนี่ยจับถ่ายจ่ายทะลุช่องมาแล้วเรียบร้อยเลยครับ เจ้าตัวยิงเสร็จแล้ว <laughs> มีเจ็บด้วยนะครับทางด้านของ หมายเลขสิบสี่ครับณัฐวุฒิอินทรโชติครับ อ่าครับบอลของวัดสุทธิขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับกฤษณพล อืมแล้วกฤษณพงษ์มาเองเปิดเข้ามาด้านในอ้าวสกัดไม่ดีจับแล้วหาช่องยังไงยังไม่ยิง วนก่อนครับทางด้านของพิทักษ์แล้ว คืนกลับมาไม่ได้จบ ขึ้นมาจับแล้ว พลิกไม่ได้ เป็นวัดสุทธิเอาบอลกลับมาได้แต่สวนกุหลาบก็ยังเคลียร์ออกมาครับ คืนกลับมามาเข้าทางผู้เล่นของวัดสุทธิวราราม และสุดท้ายมีเป่าหยุดเกมก่อนแล้วครับทางด้านของ สวนกุหลาบมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ เหมือนจะเป็นตะคริวแล้วมาช่วยดูอาการครับเนี่ยครับภาพบอล บอลนักเรียนเราจะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆครับเป็นภาพที่ช่วยเหลือกันนะครับคนละฝั่งคนละทีมก็มาช่วยกันได้ครับ เรื่องน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นก็คือ ธนกฤษจงช่วยวงครับ ผู้รักษาประตูตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมาเป็นกองหน้านะครับ นะครับเปิดเข้ามาของสวนกุหลาบแล้วโอ้โหไม่ได้ ตอนแรกก็งงอยู่ว่าทำไมส่ง พัฒเชียกรลงมานะครับโอ้โหแล้วก็ ตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะว่าเอาธนกฤษจงช่วยวงไปเล่นเป็นกองหน้าครับ กองหน้าไม่ได้เอาประตูไปเลยครับ หน้ายิงไม่ได้ดีนัก อ่าเดี๋ยวรอดูว่าประตูถ้าผู้รักษาประตูยิงได้นี่ ต้องพิจารณาตัว <laughs> ส่วนของกองหน้านะครับสำหรับสวนกุหลาบ วสุธีตรงนี้สกัดออกไปได้ครับ บอลของสวนกุหลาบครับ คืนหลังกลับมา นวนัทเหล่งนุ้ยให้แล้ว โดนชิงไปแล้วครับวสุธิมา ตรงนี้ซ้ายมีขวามีเลือกทางไหนเลือกทางไหน ล็อกมาเอง ให้ออกทางขวาครับมองข้างใน เลือก กึ่งยิงกึ่งผ่านมาแล้วผ่านหน้าปากประตูไปครับ เวลาที่ทดมาจะครบสี่นาทีแล้วนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจบเกมครับทางด้านของวัดสุทธิวรารามครับ ก็เอาชนะทางด้านของสวนกุหลาบวิทยาลัยไปได้ครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ก็โชว์ผลงานได้ดีเลยครับทางด้านของโยฮันมือโปกูนะครับ ก็จบเกมครับเป็นวัดสุทธิที่ทำได้ดีกว่าครับในเกมนี้ครับเอาชนะไปได้สี่ต่อศูนย์ สำหรับการถ่ายทอดสดในคู่นี้ครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันในคู่ถัดไปครับ ทีมโรงเรียนพระแม่มารีสาธรครับพบกับโรงเรียนพลูตาหลวงวิทยานะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ใหม่นะครับรอติดตามถ่ายทอดสดได้เลยครับ สำหรับคู่นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ